เอยโยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้เราอยู่กับเกม เนี่ยอันน้อยยังน้อยนารูโตะนั่นเองนะใส่ตัวตรงนี้นะนี่ครับมังกรนะครับ มังกรมายาแต่วันนี้เราจะมาเล่นนารูโตะนะครับ เราจะมาบอกคอมโบของนารูโตะปะทะซาสึเกะนะครับ
お前ごときじゃ俺は止められない。
เดี๋ยวนะ ผมเล่นแบบฝึกนะ นี่ นี่ท่านี้อย่างไร นี่ครับแค่เรากดลงอย่างนี้นะลงแบบป้องกันอย่างนี้ แล้วก็กดขวานี่ครับมันจะเป็นแรกแยกให้เราชาร์จชาร์จตัวบี คือรู้จัก เล่นแบบ ชนะ อันนี้เป็นร่างของ ยังว่ามันเป็นร่างของ นอนตาย มันก็นอนนะแต่เลือดไม่ลดนะครับ บอกคอมโบ เก้าหางนะครับ เรียกว่าเป็นสัตว์ได้นะ นี่ เราก็ลงด้วยนะ คือเวลากดใช้ดาวกระจาย ลงกระสุนจากเมื่อกี้นะให้เรากดลงสองครั้งแล้วก็กด ซ้ายหนึ่งครั้งซ้ายแปลว่าอะไรครับ อันนอเล็บนั่นเอง นี่ กด A บวกเนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยนะ ถ้าเรากดลงลงแล้วก็ขวามันก็จะไปก้าวหางมาลุยครับ เนี่ยมันมีความบอกอยู่ไม่อ่าน นี่ ไอขวดอนามัย นี่นะเป็นข้อมูล กด ไอเนี่ย หนึ่งทีนะหนึ่งทีเราไปซ้ายมันจะเป็นข้างแรกเลย มันจะเลี้ยงนานเนาะ ค้างว่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นตัวใหม่กันเลยนะครับ ตัวใหม่ที่เราจะเล่นนะครับ เราก็คือ นี่ครับอุจิฮะซาสึเกะปะทะ อุจิวะซากุระ
お前ごときじゃ止められない。
見せてあげるわ。
ภาพโบรูโตะมันใส่ชุดอุจิวะนะครับ ว่าอุจิวะซากุระนะครับ ถ้าอ่านในหนังสือนะ มันจะมีบอก หนังสือภาคโบรูโตะ แล้วก็ตอนเก่าๆเนี่ย เช่นตอนใส่ชุดอย่างเงี้ยนะ มันจะเรียกว่าฮารุโนะซากุระ นี่นะเราจะกด ปั๊บ กดลงแล้วก็ซ้ายครั้งเดียวอะ
カトン豪火球の術。
อิทาจิก็เหมือนกันนะอย่าพูดเหมือน
カトン豪火球の術。カトン豪火球の術。
แต่ว่าขวาไอ้ซ้ายเนี่ยมันจะ เป่าแบบนี้ฮะ กดผิดกดพันขวา
豪火球の術。
แสดงว่าซ้ายมันจะขึ้นแบบสตันนาน ถ้าเป็นด้านขวาจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยผิด
カトン豪火球の術。
มันล้มเร็วเห็นไหม จะต้องปรึกษา ฮิโรฮิโร่ มันพูดอย่างเงี้ย โอ้โหใจหาย เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ย ไปเราต้องชาร์จ เดี๋ยวผมจะเทวีสุริยะให้ดู นี่เอาเลยบอน ปัง เดี๋ยวผมจะกดใช้ท่าเทวีสุริยะให้ดู มันก็เจ็บตาของมันเหมือนกันนะ
カトン豪火球の術。
เดี๋ยวเรามาดูอิทาจิกันเลยดีกว่าครับเอ้ยต่อไปซากุระครับ ต่อไปเป็นซากุระปะทะซาสึเกะเหมือนเดิมครับต้องแก้แค้นหน่อย
お前ごときじゃ俺は止められない。
見せてあげるわ。
เอาใหม่เอาใหม่
お前ごときじゃ俺は止められない。
見せてあげるわ。
อ๋อ
しゃねはあ。
กดผิด อันนี้จะต่อยลงมือนะ เนี่ย
悪いけど負けらんないのよ。
อันนี้เป็นการเพิ่มเลือดนะ เห็นยัง ก็หมดแล้วนะต่อไปก็เป็นรู้สึกว่าจะใส่ น่าจะใช่หรือมั้งฮะ ต่อไปเป็นไซอีจริงด้วยไซอีปะทะ
しましょう。
เอ้าไซอีปะทะไซอี
それそれ
เดี๋ยว
それ
มันเริ่มใช้ดาบแล้ว แต่ในชีวิตจริงมันใช้หมัดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดู เดี๋ยว มันออกมาสองด้าน ไอ้ด้านแรกมันจะไปตรงพุงฮะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย มันจะไปตรงพุงนะฮะ ส่วน ไอ้นู้นที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะมาตรงหัวนะฮะ ถ้าไม่เชื่อดูใหม่ฮะ เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยสองที ถ้าไซอีแรงนะ ไม่เชื่อดูเลือดเก่าๆเลย ดูเลือดเก่าๆนะ ดูนะ
終わりにしましょう。
ถ้าไซอีมันแรง เอาจริงๆต้องเป็นแบบฝึกกับคอมนะ โอ้โหไซอี นี่เป็นหนูมารัดตัว ไม่ก็อยากมารัดตัว นี่ ถ้าไซอี เนี่ยมันยิงหมึกออกมาเนี่ย ยิงหมึกออกมา แล้วก็เป็นดาวกระจายนะ เป็นสิงโต ดูท่าสิงโตใหม่นะ มันไม่มาอย่างผ้าข้าง โอเคก็หมดแล้ว ต่อไปก็รู้สึกจะเป็นไอตัวนี้ คากาชิ อุ้ยตด <laughs> ตด กดผิด เก๋
終わりにしましょう。始めようか。
มันเล่นกากมันไม่มี คามุย คามุยไม่แรงเลย อ๋อนี่ไงพันปักษา น้ำมันภาษาแรง
甘いな。
นี่มันนอ
甘いな。
เป็นพันปักษา เนี่ยเป็นท่าหมามากัดรวมกัน เนี่ยน่าไม่เชื่อ ดูใหม่ ปาบ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูท่าก่อน
มันเป็นเกมอะไรอ่ะอินเทอร์เน็ตเหรอ
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวผมไปดู นี่ เป็นไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้หมดทุกตัวเลย ตัวต่อไปอิทาจิครับ อิทาจิไปอิทาจิเลย
たった一つの命を捨てるか。
คือเวลาคนเล่นเกมนารูโตะแบบเนี้ยคืออยู่ พอเลือกตัวเดียวกันมันจะเป็นแบบคนตัว <laughs> คนละสีใช่ไหมเออนั่นแหละแต่คราวนี้มันเปลี่ยนใหม่เว้ยมันเป็น
カトン豪華級の術。
เนี่ยเห็นไหมมันใช้คาถาไฟแบบ
カトン豪華級の術。
เนี่ย มันใช้คาถาไฟ
カトン豪華級の術。
ก็คาถาไฟเหมือนกันแต่ว่าคาถาไฟมันจะติดสตันไม่เชื่อ
カトン豪華級の術。
ติดสตันแล้วก็ลง
読み。
เนี่ยแหละ ท่ายังสวย
読み。
แรงนะ
アマテラス。
รู้สึกว่าอิทาจิจะใช้เทวีสุริยะได้ด้วยนะ
アマテラス。
แล้วแรงกว่าแล้วแรง กว่าดูดิ ไม่เชื่อ
アマテラス。
รอ เข้าใจอีเลยโอ้โหแบบ แรงมาก ไปเดี๋ยวผมให้ ไปนี่รู้สึกว่าจะเพนเนาะ เพนก็มีแค่ไอ้นั่นเหมือนเดิม
この嵐
มันเอามีดออกเนี่ยมีด เฮ้ยกดชาร์จออกมาเลย ชินนั่นเฮนเช เนี่ยเป็นการดึงออกมา เวลาศัตรูติดมุม อันนี้ดึงมาด้านซ้ายครับ ดูด้านนี้ นี่ นี่ไงล่ะ อันน่ามีการเรียกออกมาด้วย ถ้าเป็นด้านนี้ชื่อมัน โดนหมดเลยฮะโดนหมดไม่เหลือสักตัว เนี่ย ดึงออก ชิงมัน เออ อันนี้ระเบิดทั้งเมือง โดนยิงป่วยโซน้ำนะ เดี๋ยวผมเก็บไปแล้ว โย่ เท่ เป็นท่า ต่อสู้แล้วก็แรงด้วยไม่เชื่อ ตบ ไอ้หน้ามึงเนี่ยแล้วเหรอ โน่แล้วจิมันแล้วมันยืนแบบโอ้โหดูท่ามัน เป็นงูออกมาฮะ เป็นงูออกมากัด <laughs> ท่าก็แรงนะ ท่ามันสวยด้วยเนี่ย เนี่ยสวยเห็นไหมงูยักษ์ก็สวย แต่ดูหน้าตามันไม่สวยเลยอ่ะ นี่เป็นดาบออกมา นี่ครับ มันจะเป็นแบบวาร์ปเข้าไป ตีวาร์ปเข้าไปแล้วก็แทง เป็นงูแบบ เป็นงูออกมาแทง ดาบออกมาแทงเป็นลิ้นงูแหลมๆเลยนะ ท่าธรรมดาของโอโรจิมารุ ปั๊บปั๊บงูออกมาจากเสื้อนะ เอาวีโมบายดีเจไม่ต้องมาเลย ไม่รู้นะไม่รู้โฆษณาโมบายดีเจหรือ ROV ขี้เกียจดู โคนัน ต่อไปโคนันปะทะนารูโตะแล้วกัน เพราะตามในเรื่องโคนันก็ให้ดอกไม้นารูโตะตอนที่จัดการเพนกับนางาโตะได้ มีกระดาษร้อยนะไม่เชื่อ เนี่ยกระดาษร้อย แสดงของโคนันเลยนะ ถ้าป้องกันของโคนันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะมีกระดาษโผล่ขึ้นมา แล้วก็กัน เอากระดาษแหลมๆมายิง วาร์ปไปยิง จบแหละ โผล่ขึ้นมา ว้า ถ้ายิงคนนั้นมันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวชักเลย อย่างเงี้ย ต่อไปนะคะใกล้จะถึงมาดาระแล้ว โอ้โหเกลียด
終わりにしましょう。
มีการเคารพกัน นี่แรงกว่าใครเลย ฮินาตะ 400ฝ่ามือ แรงเหมือนยัง แรงกว่าไฟอีกแรงกว่าอินาจิ8ฝ่ามือ 435ฝ่ามือ ฮะไม่เป็นไรเลยเหรอ อ๋อ ไม่แรงเท่าไหร่ นี่มันยิงลมออกมา แรงว่ะ อันนอ เมื่อติดใจฮินาตะแล้ว ยิงลม ไป ตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปเลยก็คือ เอจีนั่นเองเดี๋ยวจิบท้ายนี่ก่อน
お前ごときじゃ俺は止められない。
อย่าเลือกตัวมากนะ มันเสียเวลา เอาใหม่เอาใหม่ โอเค เข้าใหม่ ดูการเข้าใหม่นะฮะ ยัง <laughs> ตึ้ง เมื่อกี้เราถึงกันตรงเนจินะ เกมเมื่อกี้เกมหลุดอะขอโทษด้วย ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับที่ใครอยากดู
日向の真髄を教えてやる。
ขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์ทีแหลกเลย ขึ้นสวรรค์ ยิงลมเหมือนกัน
龍剣砲64丁。龍剣砲。
โอ้โห มือไหลมือปัดกัน
龍剣砲。
ปัง แรง ไปสังเกตตรงที่เลือดใหม่นะครับ
龍剣砲。
โอ้โห ตีทีหมดหลอดเลย เท่เหมือนกัน ฮะ ผมไม่ดูหรอก ตัวต่อไปนะครับ ก็คือพ่อของนารูโตะนั่นเองนะ หรือโฮคาเงะรุ่นที่ 4 นะครับ โฮคาเงะรุ่นที่ 4 จะลงมาปะทะกับลูกของตัวเองด้วย
さあ
やってやるってばよ。
ผมรู้ท่าหมดแล้ว นี่เห็นไหม ท่ามันเจ๋งนะ ทำยากนะ ฟันวิญญาณ แรงเหมือนกันนะ สังเกตตรงนี้ โดนฟัน ฟันตัวเองนี่แหละ แต่ว่าเลือดไม่ลดนะ นี่ฟัน ฟัน ก็สวยจ้ะ
ช่วยทันไหมเนี่ย ทิ้งกันมั้ง
ชาร์จกัน เอาใหม่ เอาใหม่ นี่คือท่าตอนจัดการกับโอที่ใส่หน้ากาก ใครไม่ดูก็ผมแล้วกัน โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไป เดอิราระ เดอิราระปะทะกับซาสึเกะด้วยกัน มาตามนี้แล้ว
体に教えてやるよ。
ผมยังไม่เคยเล่นเดอิราระ ยิงนกออกเหรอ ระเบิด อ๋อแล้วตรงหน้าเลย
芸術は爆発だ。
โอ้ถอดเสื้ออันนี้นี่หว่าท่าแรง แรงกว่าซีโฟคอร์ไล่
芸術は爆発だ。
เออ ตอนสเกตถึงกับสลบเลยถึงกับย้อนเวลาเลย จัดเลย ผมลืมกดพลัง แล้วก็กลับมายืนใหม่ ไม่เอาห้าโดนหรอก โอเคตัวต่อไปใกล้จะจบแล้วนะ ต่อไปก็เป็นคาถาเงาฮาชิกามะทะกับเจ้านี่ดูก่อนสักคนละ
とも言ってられねえか。
คาถาเงารัด ห้าเหรียญ
ここまでか。
ว้าววาร์ปเข้าไปฟัน อันนี้ท่าของด้านนี่หว่า เอาไว้ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ที่จริงมันแปะยันเอาไว้มันไม่ได้ นี่เป็นน้ำเข้าไปแทง ก็ต่อไปมาดาระครับ แน่นอนชัวร์ มาดาระ แน่นอน นี่ มาดาระท่าก็เจ๋งนะไม่โผล่ซูซาโนะเลย
終わりにしましょう。
พูดเล่น
俺の全盛期を知っているというのか。
มันใช้ดาบนะ มันยิงไม้ออกมา อันนี้ผมจำท่านี้ได้นะนี่ซูซาโนะป้าบ ซูซาโนะเข้าไปตบป้าบฮะ ป้าบ แบบเข้าไป อะ ต่อไปผมรู้แล้ว เอาเนี่ยเดี๋ยวยิงไกลๆให้ดู นะ นี่ มันใหญ่ขนาดไหนก็รู้นะ ดูสินะ อยู่มาทับสองลูกสามลูกสี่ลูก ยังว่าจะโนโพ ไม่เอาไม่ดู ผมจะเล่นแบบของจริงเลยสักตาหนึ่ง มาเลย versus mode
お前ごときじゃ俺は止められない。
พี่โถ โอ้ โอ้โหเดิน เล่นไม่เก่ง โอ้โหตายตายตาย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือกด subscribe ที่ช่องสดีพร้อมด้วยนะครับ